การตรวจปัสสาวะเพื่อ หาพยาธิใบไม้ในตับนะคะ หรือว่าโรคมันจะไปสู่โรคมะเร็งท่อน้ำดี อันดับแรกเราจะเก็บปัสสาวะมาส่งตรวจนะคะ ตอนเช้า แล้วก็จะมีน้ำยาสำหรับตรวจ คือตัวนี้ แล้วก็เช็คชื่อตามรายชื่ออันนี้หลายคนนะคะ อันนี้เราจะหยดน้ำยาเอาขั้นตอน เราจะมี
ปัสสาวะ 3 หยด
ปัสสาวะ3หยดลงตรงนี้เนาะ
ตรง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงหลุมเล็กๆ 3 หยด
แล้วก็หยด
แล้วก็หย
น้ำยาทันทีหนึ่งตามด้วยน้ำยาหนึ่งหยดใช่ครับหนึ่งหยด
ดน้ำยาทันที ตรงนี้ใช่ไหมคะหยดตรงนี้1หยด แล้วก็รอ
รออ่านผล5 นาที
อ่านผลคล้ายๆตรวจโควิดนะคะ5นาทีรอจับเวลา5นาที อันนี้กี่นาทีแล้วคะ
ตรงนี้ 3 นาที
ค่ะ 3 นาที เดี๋ยวจะรอมันจะค่อยๆขึ้น อันนี้3นาทีจะค่อยๆขึ้น ขีดตัว C สีม่วงเราอ่านไหม
เราอ่านตัวที
เราจะอ่าน ตัว T ตัว C ทำไมมันขึ้นสีม่วง มันคืออะไรตัว C
สีแดง
ตัว C
เราจะอ่านค่าตาม
อ่านค่า อันนี้เป็น
ค่าที
อ่านค่าตัว T
ถ้าทีไม่ขึ้นก็คือไม่ติดนะครับ negative
ไม่ติด เป็น negative
อันนี้ก็ตามความรุนแรงเนาะบวก1บวก2 บวก3บวก4ตามความเข้มของแถบ
บวก 1 ตามความเข้ม ขีดไหนถึงจะได้กินยาคะ
ขีด2บวก2เป็นต้นไปครับ
บวก 2 เป็นต้นไป ถ้าบวก1ถือว่าปกติเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ บวก1ส่วนมากคนจะเป็นบวก1นะ ที่เห็นใช่ไหม แล้วก็บวก2แล้วก็ที่ได้กินยาก็คือบวก2บวก3บวก4ขึ้นสีม่วง เดี๋ยวค่อยมาดูตอนอีก5นาที ภาพที่สวยงาม แต่ละสี
คนไข้ไปเอาบัตร
เหลืองเข้ม เหลืองจาง เหลืองใส มีหลายประเภท แต่ละคน4นาที5นาที ครบ5นาทีแล้วใช่ไหมคะ
เรามาดูนะครับ
เราจะมาดู
คนแรกก่อนเนาะ
คนแรก
เอามาถาบเลย
เอามาทาบใส่
อันนี้ไม่ถึงบวก1นะ
ไม่ถึงบวก1
ใช่ครับก็เป็นลบเนาะ
ก็
negative เนาะ เพราะว่ามัน
ตัวทีมันจางๆลางๆ
ใช่ครับเอามาเทียบเลยไม่ถึงนะไม่ถึง1เนาะไม่ถึงบวก1
ไม่ถึงเลย เอ๊ะทำไมมันเหมือนบวก1จังอะนะอันนี้มันไม่มีเลยนะ ตัวทีมันไม่มีเลย
ใช่
แต่อันนี้มันมี
แต่อันนี้ก็มีอยู่แต่มันไม่เท่าเราก็ตีให้เป็นบวก1ไปเลย
ให้เป็นบวก1
ชื่ออะไร
บวก 1
คืออยู่
ชื่อ
นิคม
โอเค
นิคมนิคมเตี้ยชัยสงฆ์
ใช่ศักดิ์วิไล
นิคมเตี้ยชัยสงฆ์บวกหนึ่ง
คนที่ 2
ศักดิ์วิไลก็บวก 1
บวก 1จะอยู่ที่บวก1
หนึ่ง
อันนี้คือกลุ่มที่กินยาไปแล้ว
คือ อ๋อ กินยาไปแล้ว
เรามาตรวจดูว่าหลังจากที่เขารับประทาน
กินยาฆ่าพยาธิไปแล้ว
ศักดิ์วิไล
ยาแล้วเขาหายไหม
แสดงว่าเขาดีขึ้นแสดงว่าเขาดีขึ้น
มายุราเสริมสาย บวก1
เอาเมื่อก่อนเขาเท่าไหร่เขาถึงได้บวก1
อันนี้ก็คือแต่ก่อนน่าจะบวก2บวก2ขึ้นไปบวก2 บวก3บวก4
อ๋อ โอเค
ก็คือรับยาไปกินครบ6สัปดาห์แล้วเราก็ตรวจซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
แสดงว่า แสดงว่ายา
บุญเรือง
ได้ผลอยู่
ถ้ามีบวกสองเห็นตั้งใจเนี่ย
ต่อไป
เขาก็
ก็เฮ็
จะเริ่ม
บอกว่าให้
ดจังได
ตรวจ
เอายาไปกินแหละเอายาไปกินอีก
ใหม่
เอายาให้กินอีก
ใช่แล้วก็ปีหนึ่งทีนี้ค่อยตรวจ
กำจัดให้
ก็คือถ้าใครกินรอบนึงแล้วใช่ไหมแล้วมาเรามาตรวจอีกรอบนึงถ้าขึ้นบวกสองก็กินอีกยาเหมือนเดิมแล้วก็รออีก1
ใช่ ใช่
ปีค่อยตรวจอีกอ๋อโอเค
ใช่อ่า
น้ำปัสสาวะ
อันนี้ปัสสาวะ 3หยด
ดูดขึ้นมาหยดตรง หลุมเล็กๆ 1 3 แล้วแล้วก็หยดน้ำยาทันที1หยด
2 3 ไปแล้ว
รออ่านผล 5 นาทีนะคะ อ่านผล
นี่อันนี้แค่บวกหนึ่ง
บวก1นอกนั้นปกติ
นอกนั้นใช่ค่ะนอกนั้นจางจางครับ
แสดงว่ายาดี เอาคลิปมาฝากเพื่อนๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ทักทายมานะคะวันนี้ก็มาให้ความรู้ ทางที่ดีก็คือกินสุก ไม่กินดิบปลาสุกปลาดิบครึ่งๆกลางๆก็อยากกินนะคะ ผักลวกควรจะลวกฆ่าเชื้อโรคก่อนยิ่งดี โดยเฉพาะผักที่อยู่ในน้ำผักบุ้งผักกระเฉดอะไรที่อยู่ในน้ำอย่างเงี้ยพวกพยาธิจะชอบมาอยู่ด้วยกินอาหารมีประโยชน์ ดีที่สุดดูแลสุขภาพตนเป็นที่พึ่งแห่งตนดีที่สุดนะจ๊ะ